จบสิ้นแล้ว ยาที่ผมเสพเพื่อทนฝืนใช้มันยื้อชีวิตหมดไม่เหลือ ผมแบกรับความทรมานได้อีกไม่นาน สุดท้ายแล้วอาจถึงขั้นกระโดดจากหน้าต่างนี้ลงไปถนนด้านล่าง อย่าคิดนะว่าที่ผมเป็นทาสของมอร์ฟีน เพราะผมเป็นพวกเหลวแหลกไม่เอาไหน เมื่อคุณได้กวาดตาอ่านหนังสือนี้คร่าวๆ คุณอาจเดาว่า แม้จะไม่เข้าใจถ่องแท้ว่าทำไมผมต้องลืมมัน หรือว่าทำไมผมต้องตายด้วย มันเป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกและครั้งเดียวในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ทำให้ผมรู้สึกตกเป็นเหยื่อ ให้พวกทหารจู่โจมของเยอรมัน สงครามครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น และโดยศักยภาพการสู้รบทางทะเลของชาวฮันก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ เรือของเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างชอบธรรม ตอนที่เราเป็นลูกเรือเราถูกปฏิบัติอย่างยุติธรรมและได้รับการใส่ใจในฐานะผู้ต้องขังทหารเรือ ใจกว้างดี แน่นอนมันคือวินัยของผู้คุม หลังจากที่เราถูกจับตัวไปห้าวัน ผมจะคิดแผนการหลบหนี ลงเรือลำเล็ก พกน้ำดื่มไป หาจังหวะดีๆ แอบหนี เมื่อตัวผมได้ล่องเรือไปอย่างอิสระ ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีเข็มทิศนำทาง ทำได้แค่คาดคะเนทิศทางจากตำแหน่งดวงอาทิตย์และดวงดาวไปยังทิศใต้ตามเส้นศูนย์สูตร ตามเส้นลองติจูดแล้วไม่รู้อะไรเลย ไม่มีเกาะให้มองเห็นเลยสักเกาะ อากาศดีมาก ไม่รู้ว่าลอยอยู่บนทะเลภายใต้แสงอาทิตย์มาแล้วกี่วัน ทำได้แค่รอเรือสักลำแล่นผ่านมา หรือไม่ก็หวังให้เรือพัดไปเกยฝั่งเกาะไหนก็ได้ ไม่มีวี่แววของเรือหรือว่าเกาะ ผมจึงรู้สึกสิ้นหวังและโดดเดี่ยว ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีบางอย่างเปลี่ยนไปตอนที่ผมหลับ รายละเอียดที่ผมไม่รู้ ตอนผมกำลังหลับฝันร้ายมันค่อยๆก่อตัวใหญ่ขึ้น เมื่อผมตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองติดอยู่ท่ามกลางเมือกโคลนสีดำ พร้อมคลื่นที่ราบเรียบ ไกลสุดสายตา เท่าที่สายตาของผมจะมองเห็น เรือผม คว่ำอยู่ไม่ไกลจากผมมากนัก บางคนอาจคิดไปว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่เหตุการณ์นี้เปลี่ยนไปอย่างไม่ทันให้ได้ตั้งตัว แต่ที่จริงแล้วสำหรับผมมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง บรรยากาศและพื้นที่มันช่างเหม็นเน่าได้แทรกซึมเข้าไปในความรู้สึกถึงแก่นใจของผม พื้นที่ทั้งหมดเน่าเสียเต็มไปด้วยปลาเน่าตายเกลื่อนและอีกหลายอย่างที่ผมเห็นมันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ท่ามกลางโคลนตมที่ทอดยาวไม่รู้จบ บางทีผมไม่ควรหวังว่าจะเอื้อนเอ่ยคำใดได้อีก สิ่งที่ซ่อนเร้นในความเงียบท่ามกลางความเวิ้งว้างอันดำมืดที่กว้างใหญ่ ไม่มีเสียงหรือวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆให้เห็นนอกจากความกว้างใหญ่ของเมือกสีดำ ที่คงความสมบูรณ์สงบนิ่งอยู่แบบนั้น ความเป็นเนื้อเดียวกันของพื้นที่นี้บีบผมให้รู้สึกสะเอียนและกลัว ดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมาจากท้องฟ้าซึ่งผมเกือบดำไปทั้งตัวท่ามกลางความโหดร้ายไร้เมฆราวกับสะท้อนถึงบึงน้ำลึกใต้เท้าของผม พอผมคลานมาที่เรือเกยตื้น ผมก็นึกได้ว่ามีเพียงกรณีเดียวที่สามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ ตลอดการเปลี่ยนแปลงของภูเขาไฟที่ปะทุอย่างฉับพลัน ระดับชั้นผิวในส่วนของมหาสมุทรจะทะลักออกมาบนพื้นดิน ทำให้เผยพื้นผิวที่ผ่านเวลาหลายล้านปีไม่อาจรับรู้ความลึกของมันได้ เป็นเรื่องดีหากมีดินแดนใหม่เกิดขึ้นใต้เท้าของผม นั่นทำให้ผมไม่ทันฟังเสียงรบกวนที่แทรกมาพร้อมกับคลื่นของมหาสมุทร ผมจึงตั้งใจฟังเสียงนั้นมากขึ้น ไม่มีนกทะเลตัวไหนเกาะอยู่บนซากศพแม้แต่ตัวเดียว ผมนั่งคิดวนไปวนมาอยู่บนเรืออยู่หลายชั่วโมง แล้วก็นอนตะแคงข้าง เงาแสงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนอย่างช้าๆ เวลาผ่านไป พื้นดินลดความเหนียวลง มันแห้งพอที่จะให้ผมได้ออกเดินทางต่ออีกสักเล็กน้อย คืนนั้นผมหลับไปงีบหนึ่ง และวันต่อมาผมก็จะเตรียมเสบียงน้ำและอาหาร เตรียมพร้อมออกเดินทางเพื่อตามหาทะเลที่หายสาบสูญและหาความช่วยเหลืออีกด้วย เช้าวันที่สาม ผมรู้สึกว่าพื้นนั้นแห้งพอจะเดินได้ กลิ่นซากปลาเหม็นแทบบ้า แต่ผมก็กังวลเกินกว่าจะนึกถึงเรื่องเลวร้ายได้ ผมจึงรวบรวมความกล้าและมุ่งเดินทางต่อไปโดยไม่ทราบปลายทาง ตลอดทั้งวันผมมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆ มีจุดชี้นำเป็นเนินสูงและมันอยู่ไกลมากกว่าที่อื่นท่ามกลางทะเลทราย คืนนั้นผมตั้งแคมป์ และยังคงตั้งใจจะมุ่งหน้าไปสู่เนินเขาต่อไป พอมาดูใกล้ๆ รู้สึกว่าจะน่ากลัวกว่าตอนที่ผมเห็นมันครั้งแรกซะอีก ยามเย็นวันที่สี่ อย่างน้อยก็มาถึงตีนเขาแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะสูงมากขนาดนี้ หุบเขาที่ขวางกั้นทำให้โล่งขึ้นจากพื้นผิวทั่วไป แค่เห็นก็เหนื่อยที่จะปีนแล้ว ผมเลยหลับตรงเนินเขา ไม่รู้ว่าทำไมคืนนั้นความฝันของผมถึงได้เลวร้ายนัก แต่ก่อนที่ข้างแรมและจันเสี้ยวจะโผล่ขึ้นมาเหนือที่ราบทางทิศตะวันออกนั้น ผมตื่นขึ้นมาเหงื่อแตกตกใจ กลัวไม่สามารถนอนต่อได้ เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันมากเกินกว่าจะรับไหวได้อีกครั้งหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์ในคืนนั้น ผมเห็นตัวเองว่าช่างโง่จริงๆที่เดินมาถึงที่นี่ ไม่มีแสงอาทิตย์ใดสาดส่องลงมา การเดินทางของผมจึงไม่ต้องใช้พลังงานมากนัก แน่นอน ตอนนี้ผมกลับรู้สึกมีแรงมากพอที่จะปีนเขาอีกรอบหนึ่งแล้ว ผมแบกเป้ แล้วก็เริ่มเดินทางมุ่งสู่ยอดเขา ผมบอกเลยว่าความน่าเบื่อซ้ำซากในการเดินขึ้นเนินเขานี้กลับกลายเป็นความรู้สึกสยองแทน แต่ผมคิดว่าผมมีสิ่งที่กลัวมากกว่า เมื่อขึ้นมาพอได้มองลงไปเห็นหลุมอีกด้านที่วัดความลึกไม่ได้ หลุมพวกนั้นแสงของดวงจันทร์ไม่สามารถสาดส่องแสงไปถึงก้นหลุมได้ ผมรู้สึกว่าตัวผมยืนอยู่สุดขอบโลก ผมจ้องขอบหน้าผายามค่ำคืนที่ยาวนานเกินกว่าจะรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ความกลัวของผมมันกระตุ้นความสนใจให้ผมนึกถึงบทกวี Paradise Lost ตรงที่ซาตานน่าขยะแขยงปีนผ่านอาณาจักรของความมืด เมื่อดวงจันทร์อยู่สูงกว่าท้องฟ้า ผมก็เริ่มมองเห็นทางลาดหุบเขาที่ไม่ค่อยตั้งฉากมากตามที่ผมได้คิดเอาไว้ ก้อนหินแต่ละก้อนที่ผมเหยียบนั้นมันแข็งแรงพอให้ผมได้เดินลงไปข้างล่าง ขณะที่ผมลงไปได้ไม่กี่ร้อยฟุต ทางลงเริ่มสะดวกมากขึ้น มีบางอย่างถูกปลุกโดยแรงกระตุ้นซึ่งผมไม่สามารถวิเคราะห์ได้ ผมตะเกียกตะกายลงจากโขดหินอย่างยากลำบากและถึงพื้นข้างล่างอย่างนุ่มนวล เมื่อจ้องมองความมืดมิดที่ที่ไม่สามารถมีแสงส่องไปถึง ทันใดนั้นสายตาของผมถูกดึงดูดด้วยวัตถุขนาดใหญ่ มันตั้งตระหง่านโดดเดี่ยวที่อีกฟากของทางลาดระยะทางไม่เกินร้อยหลา วัตถุชิ้นนั้นมันส่องประกายเพราะแสงจันทร์ที่สะท้อนลงมาบนพื้นผิว มันเป็นเพียงก้อนหินขนาดมหึมา ในไม่ช้าผมก็เริ่มมั่นใจ แต่ก็ยังสงสัยในรูปร่างและตำแหน่งการจัดวางของมันดูแล้วไม่น่าเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ ยิ่งพิจารณามากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกหาคำอธิบายไม่ได้ แม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่โตมโหฬารและวางอยู่ในจุดดำมืดอยู่ใต้ทะเลลึกมาตั้งแต่โลกมีอายุได้ไม่มาก ผมรับรู้ได้ในทันทีที่เห็นวัตถุแปลกประหลาดนั้นว่ามันมีรูปทรงที่สมมาตรมาก ซึ่งกลุ่มคนที่พอจะมีฝีมืออาจเป็นกลุ่มคนกับที่บูชาสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาก็เป็นได้ รู้สึกงงและกลัวในเวลาเดียวกัน หากไม่มีความสนใจแบบนักวิทยาศาสตร์หรือนักโบราณคดีแล้วล่ะก็ ผมคงไม่เข้าไปมองดูมันใกล้ๆแม้แต่ก้าวเดียว ดวงจันทร์ตอนนี้อยู่ใกล้มาก มันทั้งแปลกและดูมีชีวิตชีวา เหนือเนินสูงตระหง่านจมอยู่ในเหว เผยให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่าผืนน้ำที่กว้างไกลไหลอยู่ด้านล่าง มันคดเคี้ยวสุดสายตาทั้งสอง และเกือบจะกระทบโดนเท้าผมขณะที่ยืนอยู่บนทางลาด ข้ามรอยแยกไป คลื่นน้ำซัดฐานเสาหินแท่งนั้น ซึ่งพื้นผิวของมัน ผมสามารถแกะรอยจารึกและประติมากรรมหยาบๆนี้ได้ รูปแบบการเขียนเหมือนอักษรเฮโรกลิฟิกที่ผมไม่รู้จัก และมันก็ไม่เหมือนอักษรไหนตามหนังสือที่ผมเคยเห็นเลย ภาพกราฟิกที่เห็นส่วนใหญ่เป็นสัตว์น้ำทั่วไปที่เรารู้จัก อย่างเช่น ปลา ปลาไหล ปลาหมึก กุ้ง หอย วาฬ และยังมีสัตว์อีกหลายชนิดบนจารึกที่ยังไม่สามารถจะระบุตัวตนได้ในโลกยุคใหม่ แต่ใครกันย่อยสลายรูปลักษณ์ที่ผมเคยสังเกตเห็นที่มหาสมุทรนั้นนะ นี่เป็นเพียงภาพแกะสลักขึ้นมา ยังไงก็ตาม ทำเอาผมรู้สึกเคลิบเคลิ้มเหมือนถูกมนต์สะกดเลย เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่แทรกแซงบนผิวน้ำคือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ถูกสลักเป็นรูปนูนต่ำ พวกที่สนใจคงดีใจจนเนื้อเต้น ผมว่าพวกมันพยายามวาดรูปคนนะ อย่างน้อยๆรูปร่างคล้ายกับคน สิ่งมีชีวิตในรูปสลักพวกนี้ดูคล้ายกับปลาในถ้ำทะเลที่ไหนสักแห่ง เหมือนพวกมันแสดงความเคารพกับแท่งหินที่ดูมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้บาดาล หน้าตารูปร่างพวกมันผมขอท้าว่าอย่าพูดมากกว่านี้จะดีกว่า ยิ่งพยายามนึกเท่าไหร่มันก็ยิ่งเลือนลางไปเรื่อยๆ ความพิลึกนี้อยู่เหนือจินตนาการมากกว่านิยายของโพหรือของบาวเวอร์อีกนะ พวกมันเหมือนมนุษย์มาก แต่ว่าโครงสร้างของพวกมันมีพังผืดที่มือที่เท้า น่าตกใจที่ตามันกว้างและมีริมฝีปากย้วย ดวงตาใสและโปนออกมา ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกที่ไม่สามารถนึกออกได้ แปลกมากพอแล้ว เหมือนกับว่าพวกมันถูกสลักอย่างหยาบๆด้วยสัดส่วนที่ไม่ลงรอยกับพื้นหลัง หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แสดงให้เห็นว่ากำลังฆ่าวาฬนั้น มันมีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันเอง ขอตั้งข้อสังเกตอย่างที่เคยกล่าวเอาไว้ มันพิลึกและมีขนาดที่แปลก ในช่วงอึดใจหนึ่งก็ตัดสินได้ว่าพวกมันเหมือนรูปร่างของเทพโบราณหรือเทพของชนเผ่าเดินเรือ เหมือนเป็นภาพจากชนเผ่าของบรรพบุรุษของเราในรุ่นแรกๆหรืออาจพอๆกับมนุษย์ยุคเนียเดอร์ทัลได้ถือกำเนิดก็ได้ พอรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน เหมือนได้มองย้อนอดีตมากกว่านักโบราณคดีหลายคน ผมยืนรำพึงรำพันอยู่ใต้แสงจันทร์ที่กำลังสะท้อนกับแท่งหินแท่งนี้ และตอนนั้นเองผมเห็นมัน ผืนน้ำที่กำลังปั่นป่วน มีตัวประหลาดโผล่ขึ้นมาจากพื้นน้ำอันดำมืดนั้น ตัวมันใหญ่เหมือนโพลีฟีมัส หน้าขยะแขยง มันเหมือนปีศาจฝันร้ายที่มุ่งกระโจนใส่แท่งเสา มันสะบัดแขนเกล็ดอันทรงพลังของมัน ขณะที่มันโค้งคำนับ ศีรษะอันน่ากลัวของมันทำให้เสียงหนึ่งเกิดขึ้น ผมว่าผมเริ่มจะเป็นบ้าแล้ว ตอนนั้นผมตั้งหน้าตั้งตาปีนขึ้นหน้าผา หรือไม่ก็ตอนขึ้นทางลาด หรือตอนที่เดินทางกลับไปที่ซากเรือปาง ผมจำไม่ค่อยได้ ผมเชื่อว่าผมร้องเพลงได้ดีนะ แล้วก็หัวเราะแปลกๆตอนที่ร้องไม่ได้ ผมได้พบเจอกับพายุฝนขนาดใหญ่ตอนที่เดินทางกลับไปที่เรือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมรู้ว่าเสียงฟ้าร้องที่ผมได้ยินและเสียงธรรมชาติอื่นที่แทรกมา มันเป็นเสียงที่เลวร้ายมากที่สุด พอผมหลุดออกมาจากเงามืด รู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลซานฟรานซิสโก ผมถูกพบอยู่กลางทะเลโดยกัปตันเรือของอเมริกา ผมพูดเพ้อเจ้อไม่หยุด แต่ดูเหมือนว่าคำพูดที่พูดไปกลับไม่มีใครสนใจเลยสักคนเดียว ในดินแดนที่เปลี่ยนฉับพลันกลางมหาสมุทรแปซิฟิก หน่วยกู้ภัยไม่รู้อะไร และการกระทำที่ผมคิดว่ามันควรจะยืนยันได้ในสิ่งที่ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อด้วย เมื่อผมตามหานักชาติพันธุ์วิทยาที่มีชื่อเสียง และทำให้เขาขำด้วยคำถามแปลกๆเกี่ยวกับตำนานฟิลิสไตน์ ตำนานของ dagon มัจฉาเทพ หลังจากได้รับคำตอบแล้วก็ทำให้รู้ว่าเขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนักจึงไม่ถามต่อ คืนนี้เป็นคืนจันทร์เสี้ยวคืนเดียวกันกับที่ผมเห็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น ผมเสพมอร์ฟีน ยานี้มันแค่ช่วยได้ชั่วคราว สุดท้ายแล้วมันจะดึงผมให้ตกต่ำอยู่ในสถานะทาสที่ไร้ความหวัง ตอนนี้ผมขอยุติเรื่องทั้งหมด โดยเขียนบัญชีทั้งหมดสำหรับข้อมูลหรือความขบขันที่ดูถูกเหยียดหยามของเพื่อนของผม ตัวผมคอยถามตัวเองตลอดว่าหากเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่ความฝันล่ะ ตัวร้อนไข้ขึ้นสูงก็เพราะว่าตอนนั้นผมโดนแดดมากจนนอนเพ้ออยู่บนเรือคนเดียวหลังจากที่ผมหนีจากสงครามกับเยอรมัน นี่คือสิ่งที่ผมถามตัวเองแล้วไม่มีใครเคยมาก่อนผมหรือเปล่าฝันประหลาดที่น่ากลัวแบบนี้ ผมไม่สามารถนึกถึงทะเลลึกได้โดยที่ไม่นึกถึงเจ้าสัตว์ประหลาดไร้ชื่อ ซึ่งมันอาจกำลังคืบคลานอยู่บนเตียงอันบอบบางของผม การบูชาเทวรูปหินโบราณและการแกะสลักสิ่งที่น่าชิงชังของพวกนั้นบนเสาหินใต้น้ำที่ทำจากหินแกรนิตแช่น้ำ ผมฝันว่าวันหนึ่งพวกมันอาจลุกฮือขึ้นเหนือผืนน้ำเพื่อลากเศษซากด้วยกรงเล็บสกปรกนั่น จะเป็นสงครามที่ยากเย็นที่สุดของมนุษยชาติวันที่พื้นโลกจมอยู่ใต้บาดาลและความมืดมิดของใต้บาดาลจะครอบงำทั่วทุกพื้นโลก ใกล้ถึงจุดจบแล้ว ผมได้ยินเสียงหน้าประตู เสียงของร่างที่ฟังดูเหมือนคนตัวเปียกน้ำ มันจะไม่เจอผม พระเจ้า มือนั่น หน้าต่าง หน้าต่าง อ้า